1 2 3เนี่ยพี่สังเกตดูว่านะพี่เขาจะปลูกในแกลลอน ในกระถางและในกระถางใส่แกลลอน ดูตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มันโรคมันลง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวนี้ดินนะพี่ดูนะรากเนี่ยมันอยู่ในนี้เห็นไหม
อือหือ
อันนี้ก็เรียกว่า hydro แบบ substrate
ออกได้ไหม
ได้ครับ hydro substrate คืออะไร รากพืชที่ออกมาเนี่ย มันอยู่ในดินนะ มันออกมาออกที่ราก แล้วเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยเดือนนึงเนี่ย
มันไม่ต้องถมดินทั้งหมด
เดือนหนึ่งปุ๊บเราไม่ต้องรดน้ำเลย เพราะว่าตัวเนี้ยมันมากินน้ำในเนี้ย
ใช่
เห็นไหมเราก็ใส่อยู่ในนี้เฉยๆเลย
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
นี่คือ hydro substrate
มันชื่อเป็นนวัตกรรมที่ทำใช่ไหม
เวลา ใช่นวัตกรรมที่ทำคือเรียกว่า hydro substrate
อ๋อ
เวลาจะรูปุ๊บใช่ไหมน้ำมัน
น้ำล้นก็ออลงนี่
ล้นปุ๊บล้นออกมาอันนี้คือรูระบายอากาศ
อืม
เท่านั้นเอง เวลาเราไปไหนเราก็ยกไปนะครับ
เอาไปกินด้วย
ไปเก็บสมมติเราไปเก็บพริกเก็บอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็พี่ๆเขาจะปลูกไว้กินเองนะครับ
แต่นี้ไม่ทำแบบนี้อ่ะ ใบมัน
เราเปรียบเทียบให้เขาเห็น
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของแก้มลิงศาสตร์พระราชา
แกงอ่อมอร่อยมาก
ตัวนี้คือศาสตร์พระราชาของแก้มลิงคืออะไรนะครับ เวลาแกลลอนเนี้ยมันจะแข็งแรงมาก นะครับ แกลลอนตัวเนี้ย
ข้างในมี
เราสังเกตฝามันก่อนนะ อย่างตรงฝานี้นะ ฝารูตรงเนี้ย เวลาเขารดน้ำไปเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะอยู่แค่ริมนี้ แล้วมันจะมีน้ำเก็บอยู่บริเวณเนี้ย เป็นแก้มลิงเก็บน้ำให้กับพืช ตัวเนี้ยถ้าเกิดเรารดน้ำเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์ เราไม่ต้องรดน้ำมาแล้ว รดน้ำครั้งเดียวแต่อยู่ได้1อาทิตย์สำหรับคนที่ไม่มีเวลารดน้ำ นะครับ แต่อยู่นั้นอยู่ได้ประมาณ1เดือน นะครับ อันนี้คือกระบวนการ
อันนี้ซื้อที่ไหนคะพี่
แกลลอนนี้ดูทั่วไปครับ แกลลอน
ถังซักผ้าบ้านแม่มันกลมอ่ะพี่อ้อม
ที่มี แต่ว่าเวลาเรามองภาพเนี่ย เราต้องให้รูเนี่ยอยู่ข้างล่างนะ
อ่า
พอรูข้างล่างจะมีลักษณะที่มันแตกต่างระดับขนาดเนี้ย
มันขังน้ำ
ข้างน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งเราก็เอาดินใส่ลงไปก็ปลูก
หรือ
โอ้ยอย่างนี้
แค่นี้เอง
เอาหินก็ได้ครับเอาหินใหญ่ๆวางก็ได้ใช่ไหมพี่อ้อม
ตามคอนโดได้เลยเนาะ
แต่เป็นดินปลูกดีสุด ดินปลูกใส่เนี้ยแล้วก็ไปปลูกไว้ มันก็เวลามันก็ไม่ต้องไปกลัวถอนยุงถอนหญ้าอะไรเงี้ยมันจัดการง่ายกว่า
เนี่ยพี่ต้อยกำลังพูดถึงเรื่องไอ้นี่เลยอ่ะยาง
เนี่ย
วัชพืช
รถยนต์น่ะ
เออ
ยางรถยนต์อ่ะมันลำบากมันกรีดมัน
มันใหญ่ด้วย
หลายอย่าง
ฟังไว้นะแม่นะ
พื้นที่มันเยอะ
ฮะ
ยางรถยนต์มันลำบากนะแม่เป็นนี่
คือ ต้องไปกรีดต้องไปกรีดต้องไปดัดต้องไปยกแล้วก็อย่างมันไม่มีก้นรองข้างล่าง
ใช่ ต้องไปผ่าครึ่ง
มันมีก้นรองข้างล่างไงแต่
อ๋อนี่ซื้อได้ตามร้านทั่วไป
แล้วก็ร้านเราต้องไปแล้วตัวเนี้ยเวลาเราไปปุ๊บพี่สังเกตดูเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปไหนก็ได้ง่าย อย่างเงี้ยมันตั้งถาวรแล้วก็พวกเนี้ยอยู่ได้เป็น 10-20 ปีนะ
ร้านไหน ไม่เห็นนะคะ
ครับเนี่ย
เยอะแยะร้าน
ร้านไหนแม่
แต่ของเก่า
นี่
โตแต่รากก็ต้องมีนะ
ไง
เห็นไหมเห็นรากไหม
ลากเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยคือรากต้องมีแล้ว
เพราะพอลงไปมันเจออากาศแล้วก็เจอน้ำด้วย
ใช่ แต่ว่าข้างบนเนี่ยมันสู้ไม่ไหวแดดมันร้อนจัด
เขาทำสองแบบ